มากันเลยค่ะคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่กันบ้างอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ SUV Compact รถครอบครัว 5 ที่นั่งสำหรับ Honda CRV ปี 2022 ในรุ่น 2.4S คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆเลย ไปล้างสีบอดี้ภายนอกมาแค่นั้นนอกนั้นคือเดิมหมดเลยยังไม่ได้สปานะคะ ใครที่สนใจรถปีใหม่อยู่นะคุณพี่บอกเลยว่าคันนี้สวยโดนใจพี่ๆหลายคนแน่นอนนะคะ สเปครถมีให้แล้วนะ กับราคาที่หายจากป้ายแดงลงไปเยอะเลยตัว 5 ที่นั่งปี 2022 โฉม Minor Change นะ ออปชั่นเยอะจุใจนะคะ ราคาดีแน่นอนไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาอัปเดตรถครอบครัวเข้าใหม่กันอีกแล้วอีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคุณพี่สำหรับ Honda CRV รุ่น 2.4S นะคะ เป็นตัว 5 ที่นั่งโฉม Minor Change ปี 2022 ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ป้ายแดงเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ6ล้าน6นะคะ เกือบล้าน7นะ วันนี้พี่ๆได้ในราคาไม่ข้ามหลักล้านนะคะ หลักแสนจะได้เป็นคุณภาพแบบไหนนะ รถเกรด A เป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ มิกกี้จะเอามาฝากให้พี่ๆชม ทุกซอกทุกมุมเลยนะ ความยาวไม่นานค่ะ สเปคตัวรถประมาณนึง ราคาเลทผ่อนให้ประมาณนึงนะ แล้วก็ใครออกได้บ้างนะ มาดูกันพร้อมๆกันกับสภาพตัวรถเลยค่ะ เริ่มจากตัวบอดี้สีรถของเขาตัวนี้เนี่ยได้เป็นสีเทาดำนะคะโฉม Minor Change คุณพี่สวยจากใจเลย กาบข้างเขาจะเพิ่มมาเป็นโครเมียมแล้วนะ ตัว Gen 5 โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนไปเป็น Gen 6 นะคะ บอดี้เขาแตกต่างกันอย่างชัดเจนและมีเสน่ห์ในตัวไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่นเนาะ ใครหาโฉมนี้ที่ได้ออปชั่นแน่นจัดเต็ม เหมือนรถปีใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ไปเกือบครบแล้วเนี่ย จัดคันนี้ได้เลยค่ะคุณพี่ ราคา 799,000 บาทเท่านั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มจากตัวไฟหน้านะคะ ใส่กริปแบบนี้คุณพี่จ๋าได้เป็นแบบ LED แล้วเต็มระบบนะ มีไฟ daytime แบบ sequential นะคะ ไฟเลี้ยวด้วยนะ ตัวนี้ได้ไฟตัดหมอกไปแล้วเรียบร้อยแล้วเส้นโครเมียมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเงากริบเลย ดูจากตัวกระจังหน้าโครเมียมเขาแทบจะไม่มีรอยหินดีดสะเก็ดหินเลยนะคะ สีตัวรถดูใกล้ๆ มีความเหลือบมุกมานิดนึงเนาะคุณพี่ แล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยก็มี Honda Lane Watch ให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของทางซ้ายมือนะคะ เอาไว้ดูจุดอับสายตาเนาะแล้วก็มีพวก Honda Sensing มาด้วย ดูบอดี้ฝั่งนี้กันบ้าง สวยทุกมุมมองจริงๆค่ะ ใครที่หารถครอบครัวที่สีออกเฉดนี้อยู่นะ ไม่ดำจนเกินไปนะคะคุณพี่จัดได้เลยมีลูกเล่นมีกิมมิคถูกใจแน่นอน ล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ขอบ 17 นิ้วเป็นล้ออลลอย 5 รู มีดิสเบรกให้แล้ว 4 ล้อรัดมาด้วยยางนะคะของ Goodyear ปี 2024 เลย ทั้ง 4 เส้นเลยนะคุณพี่ดูกาบด้านข้างที่เป็นโครเมียม แล้วก็ดูด้านล่างนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย เป็นรถครอบครัว SUV Compact อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เลยนะ กระจกปรับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบ LED แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขามีเทคโนโลยี hydrophilic นะคะลดการเกาะตัวของหยดน้ำมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวประตูคู่หน้าของเขาเนี่ยจะมีเป็นเส้น grip tight นะคะ มาด้วยระบบ Smart Keyless Entry ให้ทั้ง 2 บานเลยสำหรับคู่หน้าเนาะตัวนี้คุณพี่จ๋ามีคิ้วกันสาดแบบเส้นโครเมียมให้แล้วนะเรียบร้อยเลยคุณพี่ ปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่คนเล่นรถจริงๆ หรือว่าไม่ค่อยใส่ใจ detail เขาจะเอาเป็นคิ้วกันสาดทั่วไปใช่ไหม แต่ว่าถ้าเพิ่มกิมมิคมาเป็นเส้นคิ้วโครเมียมเนี่ยมันก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ด้านในห้องโดยสารปะไปดูกันต่อเลยนะ คุณพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เบาะคนขับสภาพกริบมากๆเลยนะ คุณพี่เบาะคนขับกริบมาก เป็นเบาะที่ออกแบบได้ modern แล้วก็ประณีตสุดๆเลย แถมใช้วัสดุเกรดพรีเมียมด้วย แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ มีตัวดันหลังให้ด้วย กุญแจได้มาครบ มีทั้งกุญแจหลักกุญแจสำรองนะคุณพี่ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยปรับให้อัตโนมัติ 4 บานพร้อมระบบป้องกันการหนีบเลยนะคะ มือจับ เบ้าจับไม่มีรอยขีดข่วนเลยแผงประตูด้านข้างบุมาเป็น soft touch หมดเลยทั้ง 4 บาน เดี๋ยวมิกกี้จะพาไปดูการใช้งานด้านในกันก่อน ตอนนี้นะคะ ขอพาดู body รอบนอกให้ครบก่อนนะคุณพี่ ดูภายในห้องโดยสารตอนหลังกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัว 5 ที่นั่งนะคะ คุณพี่คะเป็นตัว 5 ที่นั่งกำลังดีเลยขนาดกำลังพอเหมาะแล้วก็นั่งสบายทุกตอนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือตอนหลังนะคะ คุณภาพตัวรถก็บอกได้เลยรับประกันนะเรื่องคุณภาพ เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะ มาตรวจให้อยู่แล้วแหละทุกคันที่อยู่ในเพชรยนต์นะ มี 300 คันส่งตรวจ 300 คันเลย แล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอนคัดรถเกรด A ส่งถึงมอบมือพี่ๆนะคะ เดี๋ยวก็มาเล่นลูกเล่นด้านหลังกัน มาเล่นลูกเล่นด้านหลังกันว่ามันมีอะไรใช้งานบ้างนะ ไปสตาร์ทดูด้านในก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิกกี้พาไปชมด้านหลังนะไปะมาดูกันค่ะว่าเขาจะมีอะไรน่าใช้งานบ้างเนาะ ตัวปุ่ม push start เนี่ยมีแล้วเรียบร้อยนะคุณพี่จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวพวงมาลัย ขออนุญาตนะคะ ปรับมุมมองสักครู่หนึ่งนี่เลยค่ะ คุณพี่ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาจัดสรรปันส่วนได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อย ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยเนาะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วใช้วัสดุหนังอย่างดี ตัวนี้นะคะมีให้ทั้ง Cruise Control ค่ะคุณพี่แล้วก็ กระจก ตัดแสงอัตโนมัติก็มีให้นะในส่วนของกระจกมองหลังนี่เลยคุณพี่ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะคะ กลืนไปกับคอนโซลแบบนี้เลยเนาะ เครื่องเสียงก็มีให้ FM AM เชื่อมต่อโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย แอร์เป็นปรับออโต้นะ ส่วนเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติให้เลย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เลขไมล์คันนี้ วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 124,000 โลสำหรับพี่ๆที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะ บอกเลยว่าสภาพรถเนี่ยโอเคมากๆ แล้วกลิ่นดีไม่มีกลิ่นองกลิ่นอับเลยนะแอร์แบ็กรอบคันสำหรับตัว Minor Change เนี่ยมีให้ถึง 8 ใบเลยนะคะ พวกสมุดคู่มือการใช้งานก็ มีให้ครบแล้วเรียบร้อยผ้ายางอุปกรณ์รถมีให้หมดเลยนะพี่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคุณพี่เครื่องยนต์เบนซินในรุ่น 2.4S ตัว Minor Change สภาพกริบมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยู่ก็ 799,000 บาทนะคุณพี่ ฟรีดาวน์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ โดยประมาณนะ อยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยจะพยายามล็อกรถก่อนเนาะ ฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องก็เราล็อกไม่ได้เพราะว่าเปิดไว้ เดี๋ยวมีให้เล่นนะ ลูกเล่นด้านหลังอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ขอมิกกี้พาชมหน้าห้องเครื่อง สักครู่หนึ่งว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการล้างห้องเครื่องนะ สภาพจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกัน ขออนุญาตปรับมุมมองสักครู่หนึ่งนะ ขออภัยในการปรับมุมมองไว้นะคะคุณพี่ แล้วก็มาดูกันค่ะ เนี่ยหน้าห้องเครื่องโอ้โหสภาพดีมากๆ จุด mark QC เม็ดอาร์คแต้มสีมีให้ครบเลยนะคะ เครื่อง 2.4 คันนี้นะคุณพี่น่าใช้งานมากๆเลย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของตัวเบนซินในรุ่น CRV เนี่ยก็จะทำได้อยู่ที่ 14-17 โลลิตรนะคะ นี่เลขตัวถังยังอยู่ เลขตัวถังยังอยู่นะ หัวน็อตก็ยังไม่มีการขยับนะคะ เม็ดอาร์คฝากระโปรง หรือว่าเบ้าโช้คเนี่ยก็มีอยู่ให้ครบเลยนะคุณพี่ Honda คันนี้นะคะ สนใจใครก็ติดต่อได้นะ สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เพียงพี่ๆติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างของมิกกี้เนาะ และคันนี้พร้อมไปเป็นเจ้าของเลยค่ะ คุณพี่จ๋าจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ทั่วประเทศเนี่ย เห็นไหมไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าไฟล็อกรถแบบ sequential แบบนี้ ตัวนี้ minor change มีลูกเล่นตรงที่ว่าถ้าเราล็อกรถและถือของเยอะ เขาสามารถเปิดประตูฝาท้ายโดยไร้การสัมผัสได้นะคะ เพียงพี่ๆใช้ Kick Sensor ด้านล่างเนาะ เซนเซอร์มีด้านล่างให้ 2 จุดนะ แล้วก็มีเซนเซอร์ตัว Kick Sensor ให้ด้านล่างตรงนี้ นี่ แตะเท้าแล้วก็ถอยออกมาได้เลยนะคะ คุณพี่ขาเขาก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะสำหรับตัว Minor Change เนี่ยมีให้ตั้งแต่ตัว 2.4S ไปจนถึง ESEL เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะปิดเนี่ย โอ้โห ถัดฝาท้ายก็มี ถ้าจะปิดเราก็เพียงแค่เตะกวาดเข้าไป มันเตะได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะคะ Kick Sensor รุ่นนี้พี่ๆบอกเลยว่าตอบโจทย์สายแม่บ้านขนของเยอะนะ ไม่ถนัดต้องเปิดประตูรถเองเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวเทคโนโลยีนี้ได้นะ ใครนะคะที่หารถครอบครัวที่ตอบโจทย์ ทั้งเรื่องดีไซน์ การออกแบบออปชันที่ได้ไปในคันเดียวนะ แล้วก็เรื่องความสะดวกสบายของทั้งคนขับและผู้โดยสารนะคะ คันนี้นั่งสบายไปไหนไปกันได้ทั้งบ้านเลยเนาะ 199,000 บาทเท่านั้น หายจากป้ายแดงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ราคานี้มีมาไม่บ่อยพี่ๆท่านใดสนใจก็เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปติดต่อได้เลยนะคะ ครั้งหน้ามิกกี้จะเอาคันไหนมาฝากอีกพี่ๆกดติดตามไว้ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ